สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พาเข้าสวนน้อยอีกจ้ามาเบิ่งว่ามีหยังมื้อนี้
ทางนี้ก็มีเด้อจ้ะเนี่ยมะละนะคะ เห็นบ่พี่น้องเห็นหน่วยแล้วบ่เฮ็ดโคโลอยู่นะจ้ะ แล้วเราก็จะมีมียังมีอีกหลายอยู่จ้ะพี่น้องเราเห็นอยู่แต่ตอนนี้เราแนมบ่เห็นมัน เห็นมีหลายหน่วยนะคะแต่ที่เห็นกันนี่ล่ะที่เอาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่ล่ะในสวนหน่อยนะคะพี่น้องแตงก็ยังเหลือแน่อยู่นิดหน่อยจ้ะ มันหน่วยหน่อยของแตงก็ยังอยู่สองสามหน่วยได้อพี่น้องจ้ะ อันก็สิเอาไว้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งก็พอเก็บแล้วล่ะจ้ะ อัปเดตสวนหน่อยให้พี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งนี่นี่นี่อีกหน่วยหนึงพี่น้องนี่เห็นบ่จ้ะ มะละนะคะอันนี้เป็นมะละ เพิ่นก็ยังพอมีหน่วยหน่อยอยู่จ้ะพอมีให้ได้เก็บอยู่เด้อจ้ะ บาดนี้มะละนะมีอยู่สามต้นเท่านั้นได้พี่น้องหนึ่งสองสามเท่านั้นจ้ะ มะละสามต้นนะคะแต่กินได้หลายเดือนแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลูกผักกินเองจ้ะพี่น้องจ้า อยู่ง่ายกินง่ายเด้อจ้ะเด้อ ผลปรากฏว่าสำเร็จเด้อในการปลูกผักปีนี้นะคะส่วนทางนี้นะพี่น้องจ้ะ หมากสตรอเบอรี่ก็มีหมากให้กินเรื่อยๆได้พี่น้องเพิ่นสิเวียนออกมาจังซี่เห็นบ่จ้ะมันก็มีหน่วยสุกแล้วก็จะมีหน่วยน้อยนำจ้ะ อยู่ทางผลนะคะก็จะมีนะคะยัง หน่วยสุกแล้วก็มีจ้ะเดี๋ยวฝรั่งหน่อยเลิกโรงเรียนมาเพิ่นก็สิมาจอบพี่น้องจ้ะเนี่ยมีหน่วยน้อยอยู่ข้างในเพิ่นนำนะคะ หมากสตรอเบอรี่ก็ได้กินหลายเดือนจ้ะพี่น้องจ้าที่เราอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเห็นบ่เนี่ย เพิ่นใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะพี่น้องออกดอกมาเรื่อยๆค่ะกินจนกว่าหิมะสิมาพุ่นละจ้ะ นี่ก็คืออัปเดตสวนน้อย ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะจ้ะ หลังจากที่เราพาพี่น้องปลูกผักเราก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆจ้ะ เป็นจังใดแน่ล่ะพี่น้องจ้า นี่ละเพิ่นบอกว่าอยากหยังก็ปลูกกินเอาเพิ่นว่าปลอดภัยปลอดสารพิษแน่นอน <laughs> ปีหน้าเฮากะจะได้มีผักปลูกก็จะพามาปลูกอันเก่านี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า หลังจากที่ อยู่ข้างล่างนี่ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะพี่น้องผักบุ้งแน่ใบกะเพราแน่ผักอีตูแน่จ้ะแต่อยู่ตามนี่แหละจ้ะ ส่วนตังโอเฮาก็พุ่นนะคะพี่น้องคะ ตังโอก็งามหลายนะคะพี่นี่ เบิ่งเก็บดอกเพิ่นไว้ถาวานปีหน้าจ้ะ สูงท่วมหัวเลยเด้อจ้ะนั่นดอกตังโอสูงท่วมหัวเลยเลยเลยพันไว้ข้างบนพุ่นนะคะ งามคักจ้ะพี่น้องเงาบักใหญ่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอัน สะระแหน่จ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ใบ ใบอันผักหอมปีจ้ะทางพุ่นจะเป็นผักหอมปีนะคะพี่น้องจ้า ผักหอมปีหว่านไว้ใหม่จ้ะผักชีลาวจ้ะอันนี้ ผักบุ้งก็พอได้เล่มจ้ะ กะเพรานะคะพี่น้องเป็นกะเพราแดงปีนี้ได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องจ้าได้เก็บพอได้ในสวนนี่แหละจ้ะ บักพริกจักสิทันหรือบ่พี่น้องเพิ่งจะออกดอกจ้า พริกเพิ่งจะออกดอกอาจจะไม่ทันหิมะมาจ้ะ นี่แหละจ้าพี่น้องชีวิตในต่างแดนอยู่ง่ายกินง่ายอยากหยังก็กินอันนั้นปลูกอันนั้นกินเองจ้าพี่น้องจ้าชีวิตง่ายๆ easy easy ชีวิตง่ายๆในต่างแดน คลิปนี้ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อจ้าพี่น้องบาดนี้มาอัปเดตสวนน้อยเบิ่งเรียบร้อยแล้วบ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ Love you สุผู้สุคน